เยี่ยมไปเลย
Library
พี่สู่น้อง
ดีมาก ๆ ชอบมากค่ะ
ฟินมากเลย
เจ๋งสุด ๆ ได้ความรู้
ได้ความ
รักการอ่าน
เหนื่อยไหมคะ หนังสือดี
เภสัชเจ๋ง
rsu
บ๊ายบายค่ะ
โชคดีนะ
ก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบคุณคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตเป็นอย่างมากค่ะที่ใช้ที่นำโครงการ Library พี่สู่น้องมาสู่โรงเรียนรอซีดี จากที่พวกนักศึกษาได้มาทำนะคะ นักเรียน มีความรู้สึกว่าดีใจมากๆเลยที่ได้มีหนังสือ ได้มีของเล่นได้มีสื่อใหม่ๆ มาใช้ประกอบในการเรียนการสอน เขามีความตื่นเต้นแล้วแล้วก็อยากได้แบบนี้อีกเขาบอกว่านักเรียนฝากมาบอกนะคะว่า
อืม
ถ้าพี่มีโอกาสแบบนี้ขอให้มีโครงการแบบนี้มาสู่น้องๆบ้าง
ค่ะ
อีกสักครั้งหนึ่ง
<chuckles> ค่ะ ค่ะแล้วก็อยากให้อาจารย์ฝากถึงการอ่านหนังสือของในในปัจจุบันเนี้ยค่ะ
อืมปัจจุบันนี้นะคะ เทคโนโลยีมันเข้ามามาก การอ่านหนังสือโดยถ้าเป็นหนังสือธรรมดาทั่วๆไปเนี่ย เด็กจะละเลยมากเลย แต่ในกรณีนี้ที่ได้จากโครงการนี้นะคะ เด็กมีความสนใจ เพราะว่าหนังสือมันจะมีรูปภาพประกอบเยอะแยะ เกม เกมต่างๆ ก็จะช่วยพัฒนาการอ่านหนังสือของเด็กได้มากเลย
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็สุดท้ายนะคะทางคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตก็ขอขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างมากแล้วก็ทางโรงเรียนนะคะที่ให้ความร่วมมือที่ดีมาตลอดค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ